ในเวลานี้ พร้อมแล้วที่จะประกาศผลการออกเลขรางวัลให้บรรดาท่านได้รับทราบ ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนา ประจำงวดที่ สิบสาม ออกข้างวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนมังกรปี สองพันยี่สิบสี่ รางวัลเลขหกตัวเลขที่ออกได้แก่ หมายเลข สามแปดแปด เก้าสามสอง สามแปดแปด เก้าสามสอง เลขห้าตัวได้แก่หมายเลข แปดแปดเก้าสามสอง แปดแปดเก้าสามสอง เลขสี่ตัวได้แก่หมายเลข แปดเก้าสามสอง แปดเก้าสามสอง เลขสามตัวได้แก่หมายเลข เก้าสามสอง เก้าสามสอง เลขสองตัวได้แก่หมายเลข สามสอง สามสอง และเลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขสอง หมายเลขสอง ผลการออกเลขรางวัลหวยเลขหกตัวก็ได้ออกมาสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปจะได้สืบต่อทำการออกเลขรางวัลหวยตำราฝัน สี่ทับสี่สิบ ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมา